จะเอาอะไรมาได้ใครก็จะให้จะเอาอะไรมารับ นะบางคนก็อ้อนวอนอย่างเดียวอ้อนวอนขอ นะไปเจออะไรก็ขอขอ นะแต่ไม่เคยให้ทานเลย ไม่เคยให้ทานเลยไม่เคยเลี้ยงดูสมณะนักบวชเลย ไม่เคยสร้างวัดสร้างวาร่วมบริจาคทรัพย์เลยอย่างนี้เป็นต้น นะไม่เคย อยากดูแลชุมชนเลยอย่างนี้ไม่ทำงานสังคมเลยอย่างนี้เป็นต้น เอ๊ะอย่างนี้จะไปเอาอะไรมา จะมาอ้อนวอนขออะไรครับอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าคุณโยมที่ทรงคุณค่าแล้วก็ขอให้ญาติโยมญาติโยมก็มาอุปถากอุปถัมภ์นี่วันนี้เห็นน้องๆหนูนักเรียนสงสัยครูบาอาจารย์ได้พามา ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยโยมดีเลยพาลูกเด็กเล็กแดงลูกหลานคณะนักเรียนถือว่าคุณครูเห็นความสำคัญ มาปลูกมาฝัง มาเป็นกิจการให้โยมวัดวาอารามพระสงฆ์พระเจ้า ท่านการปฏิบัติธรรมเนี่ย
สวัสดีครับโอ้
ปริวาสกรรมได้ประโยชน์แก่ชุมชนเป็นอย่างมาก
สบายดี นี่อยู่ไหนลูกบ้านเราไหม
แต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านโอ้มากันหมดเลยโยมหลายหมู่บ้านมาร่วม บุญร่วมทานด้วยกัน ก็เกิดความไมตรีจิตโยมแม้จะอยู่ต่างบ้านกันแยกเป็นคนละหมู่บ้านก็ตามนะก็เกิดความรักใคร่ในชุมชน
สบายดี ครับ
นะชุมชนใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะ พบหน้ากันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจะปรารภเรื่องกิจการงานใดๆก็ตามนะใหญ่หรือไม่โยมวัดนี้เป็นสื่อกลาง เป็นสื่อกลางกลาง เขาเรียกว่าคุณงามความดีที่เป็นกลาง นะไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดแต่อยู่หนึ่งเดียวคือความดี นะเป็นคุณงามความดีที่ดำรงคงเอาไว้ แต่พระต้องมาปฏิบัตินิยมนะปล่อยวางปล่อยวางนะโยมเนาะนะก็ค่อยๆวางทีละเล็กทีละน้อยวางอะไรนะวางใจวันนี้ถ้าพอมีเวลาถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะก็อยู่ร่วม มาอยู่ร่วมฟังธรรมเทศนาเด้อนะนะอยู่ฟังเทศน์ฟังธรรมเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์มันฟังอยู่เป็นอย่างนี้นะเพื่อประดับปัญญา
ครับ มาวันเดียววันนี้
วันนี้องค์
ไม่ว่างครับ
ที่มาแสดงธรรมก็ได้รับเมตตา
ดีครับ
จากท่านพระครู อะไรนอกเนี่ย อ่านบ่ออกนอกเนาะ พระครู วร
อืม
ภารธรรมคุณ เจ้าคณะตำบล หนองกระบกยาจิตจะขออภัยนะครับพระเดชพระคุณท่านเออต้องให้พระอาจารย์มหามาอ่าน นะภาษาบาลีก็ที่จะกักกันในผมเนี่ย นะ แล้วญาติโยมก็รออยู่ฟังนะโยมเด้อนะฟังธรรมจากพระผู้ใหญ่ที่ท่านได้ศึกษานะอาตมานี่เป็นผู้ศึกษาน้อยนะก็
อืม
ฟังฟังเหมือนกันนะโยมการได้ฟังธรรมกับพระผู้ใหญ่ ฟังธรรมกับพระที่ท่านได้ศึกษาลึกซึ้ง ในข้อ ปริยัติธรรมต่างๆเราก็จะโยมอาจจะมีอะไรที่เราไม่รู้ตกบกพร่องไป และประโยชน์จากการฟังธรรมนี่ถือว่ามากมายโยมถือว่ามากเลย มหาศาลเลยโยมและก็ทรงคุณค่า นะฟังเท่าไรไม่เบื่อโยมธรรมะนี่โยม นะฟังเท่าไรก็ไม่เบื่อ ยิ่งฟังยิ่งอิ่มใจเหมือนญาติโยมกินข้าวเลยโยมกินยามใดก็อิ่มยามนั้น ฟังธรรมะยามใดก็อิ่มใจยามนั้นเหมือนกัน เออเราจะมาร่วมกันโยมเราร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันเทศก็ได้ มาร่วมฟังธรรมกันส่วนญาติโยมที่มีธุระโอ้อยู่ไม่ได้จริงๆพระคุณเจ้า นะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยโยมเด้อเดินทางปลอดภัยขึ้นรถขึ้นลาออกจากวัดก็ระวังกันเด้อถอยรถถอยลาหน้าทาง
การตักบาตรนะครับ
ขอให้ญาติโยมเดินทางปลอดภัย
ที่วัดพะไล มีกิจกรรม
มีความสุขมีความสุขสุข
ปริวาสกรรมวันที่หนึ่งถึงสิบมีนาหกแปด
คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดในญาติโยมเด้
ครับซึ่งกิจกรรมนี้
อ ขอให้สมปรารถนา
กำหนดไว้เป็น
ทุกประการ
กำหนดกับเป็น
บรรยากาศโน้นขันเขาไหม
ปริวาสกรรมหนึ่งถึงสิบของทุกปีนะครับ ปีนี้ก็ปีปีที่สี่สิบสี่แล้วครับ
อ๋อ อาจารย์บอก วันนี้นะขันข้าวได้ห้า
โอ้ นาน
ศูนย์เก้า
<laughs> เด็กน้อยมันควรไม่เกิดอะไรครับเนี่ย
ห้า
ครับ
ศูนย์เก้า
ก็ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะครับ
วันสุดท้าย
แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง
ไม่ใส่ชื่อดีหรอก
ครับสวัสดีครับ
แล้วแต่ใครจะรับไปพิจารณา
อยู่วัดพะไล ตำบลหลุมเขาอำเภอโนนสูงโคราชเองครับวันที่สิบมีนาคม
ห้าศูนย์เก้าโยมเอ้ย แล้วแต่จะพิจารณากันโยมเด้
สวัสดีครับร่ำรวยทุกคนนะครับโชคดีสุขภาพแข็งแรงครับ
อ